สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า วันนี้เราก็จะขึ้นอีกลายหนึ่งนะคะป้าก็ถักก้นกระเป๋ามาแล้วก็เป็นก้นแบบเล็กๆนะวันนี้จะเป็นใบเล็กๆก้นกระเป๋าเดี๋ยวป้าก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ป้าก็จะใช้ไหมแบบนี้แหละไหมของป้านี่แหละ3เส้น แล้วก็เข็มเบอร์ 5/0 ค่ะแต่ว่าใครมีไหมอะไรที่บ้านก็ใช้ได้เลยนะคะ เส้นใหญ่เส้นเล็กอะไรใช้ได้หมดเทคนิคการทำก้นกระเป๋าใส่เชือกฟางป้าก็ลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะถ้าจะไปดูคลิปนั้นก็ได้ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวป้าทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะคราวนี้ก็จะขึ้นลาย พอเราได้ก้นกระเป๋ามาแล้วนี่ป้าเพิ่งตัดเชือกฟางทิ้งไปนะคะก็จะขึ้นลายอีกลายหนึ่ง ให้เหมาะกับคำถามของคุณสวัสดิ์เลยคุณสวัสดิ์สมสนุก ก็เป็นลายพื้นฐาน อันนี้ก็คือขึ้นโซ่ไปก่อน3นะคะแล้วก็ F F ลงไป F นี่ก็คือพันหัวเข็มเห็นไหมคะมันคือถ้าใช้ภาษาไทยแบบหนังสือขวัญเรือนที่เขาสอนป้านะก็คือพอหนึ่งคอซึ่งแต่ก่อนป้าก็จะจำเป็นพอหนึ่งคอคอทอรอหออะไรอย่างนี้แหละค่ะแต่ทีนี้พอมาทำคลิปอะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะเป็นแบบวัยรุ่นแล้วแล้วก็เน้นอ่านเป็น F เป็น X อะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะป้าก็เลยต้องเปลี่ยนคำพูดนิดหน่อยแต่จริงๆแล้ว มันใช้ได้นะคะเราก็ จำของไทยไปด้วยก็ดีนะคะเพราะว่าก็เป็นคนไทยอะเนาะก็ จำภาษาไทยหน่อยก็ดีเหมือนกันก็คืออย่างนี้ก็เป็นพอหนึ่งคอนะคะพอหนึ่งคอมันก็มาจาก1,001ครั้งอะค่ะพอหนึ่งคอก็คือ1,001ครั้งคือเรามีห่วงอยู่แล้ว1ใช่ไหมคะเราพอหนึ่งคอก็คือ1,001ครั้ง1,001ครั้งแล้วลงไปอย่างเงี้ยเขาเรียกพอหนึ่งคอ ปล่อย2ห่วงแล้วก็ปล่อยอีก2ห่วงอย่างเงี้ยค่ะคือพอหนึ่งคอแล้วมันมีลายอีกลายหนึ่งก็คือ ถ้าเวลาเราอยากได้ลายที่มันสูงสูงอะค่ะเราก็ใช้พอสองคอค่ะ อย่างเงี้ยพอสองคอก็คือ1,200ครั้งเงี้ยค่ะ1,200ครั้งลงไปแล้วก็ เวลาปล่อยเนี่ยปล่อยออกทีละ2ห่วงทีละ2ห่วงหลักที่ได้มันจะสูงกว่าพอหนึ่งคอนิดนึงเห็นไหมคะก็คือพอสองคอเงี้ยค่ะ อ่ะก็ ส่วนใหญ่เวลาป้าทำคลิปป้าก็จะแทรกพวกเนี้ยไปทีละนิดทีละหน่อยเพราะถ้าดูหลายๆคลิปดูไปเรื่อยๆมันก็จะ ค่อยๆซึมซับค่อยๆจำได้ไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ พอได้ พอหนึ่งคอ3ครั้งแล้วเนี่ย ก็โซ่หนึ่งค่ะ โซ่หนึ่งเสร็จ ข้ามหนึ่งหลักค่ะลงหลักที่2แล้วก็ลงเป็น F นี่แหละพอหนึ่งคอนี่แหละอีก3 F ค่ะ ลายพื้นฐานง่ายๆ ก็ถ้าอยากเรียนก็เราก็เรียนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆทำไปป้าว่ามันสะดวกสบายมากเลยนะคะ สมัยใหม่เนี่ย มีแบบ คนพูดด้วย แล้วก็เยอะแยะมากมายเลยอาจารย์อยู่ใน YouTube อะเต็มเลย อยากฟังใครก็ได้เลือกได้ด้วย แล้วก็มีรูปภาพให้ดู มีคนพูดให้ฟังด้วย แล้วก็ทำตามได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ป้าว่ามันง่ายมากเลยสมัยก่อนป้าเนี่ยแหละป้าต้องไปซื้อหนังสือมา แล้วก็ ซื้อมาบางทีเราอ่านไม่เข้าใจไงคะ เราก็ต้องมาแกะ ค่อยๆค่อยๆดู ค่อยๆแกะไป ทีละคำทีละคำทีละหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันป้าว่าสมัยนี้ดีกว่าง่ายกว่า สะดวกสบายกว่า เนี่ยถ้าเราอยากเรียนใช่ไหมคะ เราก็แค่ซื้อไหมมาซื้อเข็มมา แล้วก็มาเปิด YouTube ดู เราอยากทำอะไรเราก็นั่งดูแล้วก็ค่อยๆทำตามเข้าไป เดี๋ยวมันก็ได้เองเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น ลายนี้ก็ง่ายๆอีกเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น 3F หรือ 3 พอ 1 คอนี่แหละค่ะ แล้วก็โซ่ 1 3F โซ่ 1 3F โซ่ 1 อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ จนสุดแถวเลยง่ายมากเลยค่ะ นี่ 3F โซ่ 1 แต่ป้าไม่ได้ใช้กระเป๋าใบนี้นะ เดี๋ยว ป้าถักไว้แล้วจะเป็นอีกใบหนึ่ง อันนี้คือเวลาทำสอนเฉยๆนะคะ ก็ประมาณนี้ ก็จะทำลายแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยค่ะ พอถักมาได้ครบรอบแล้วป้าก็จะขึ้นอีกสีหนึ่งนะคะ ก็ขึ้นแถวที่2เวลาจบก็จบตรงนี้นะคะ นี่โซ่1 2 3เนี่ย จบตรง โซ่ที่3เลยค่ะ โซ่ที่3เนี่ยนะ จิ้มลงไป แล้วก็เกี่ยวเอา ไหมที่จะเปลี่ยนสีขึ้นมาค่ะ ดึงสีนี้ไว้ แล้วก็ X ลงไป ลอดช่องที่เราเกี่ยวไหมขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะคะ ลอดลงไปแล้วก็เหมือนลอดกลับไปที่เดิมเลยค่ะ ลอดกลับไปแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาเป็น X นั่นแหละค่ะ แต่ว่า X แบบลอดมันจะได้ไม่มีรอยเนี่ยนะคะ แล้วก็ X เสร็จแล้วก็ ดึงทั้งสองสี ดึงทั้งครีมทั้งนี้ ป้าดึงไม่ครบเส้น ได้แล้วนะคะ ก็จะได้ x ที่มันไม่ทับอะนะคะ ถ้าเรา x มาลงตรงนี้เลยมันจะทับกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ x ต่อไปอีก2หลักค่ะ บน f เนี่ยนะคะ x คอทอนี่แหละ X ไปอีก2หลัก เสร็จแล้วก็ X ขายาวลงมาข้างล่างนี่แหละค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับลายเมื่อวานนะ แต่อันนี้จะเป็นเหมือนก้อนอิฐค่ะ กระเป๋าที่ป้าทำป้าก็ใช้สีอิฐเลยนะ มันจะเหมือนก้อนอิฐลายนี้นะ เสร็จแล้วก็ลง X บนหลักค่ะ F ไปอีก3หลักค่ะ ก็จะเป็น x 3แล้วก็ x เกี่ยวข้ามหลักลงมาข้างล่าง 1 เนี่ยนะคะ ที่ป้าเรียก x ขายาว <laughs> คนเลยเข้าใจผิดจริงๆมันก็คือ x นั่นแหละ เพียงแต่ x นะเราสามารถวางหัวเข็มลงตรงไหนก็ได้ใช่ไหม ที่ลักษณะมันก็เป็น x นั่นแหละ เพราะว่าลักษณะที่เกี่ยวไหมครั้งเดียว แล้วก็ดึงลอดเลยอย่างเงี้ย ก็จะเรียกว่าเป็น x ใช่ไหม ทีนี้ x เนี่ย เราจะลงตรงไหนมันก็เป็น x หมด ลงถอยหลังกลับมาอย่างนี้ ก็เป็น x ลงข้ามไปข้างหน้าอย่างนี้ก็เป็น x จะลงตรงไหนมันก็เป็น x หมดนะคะ ทีนี้ป้าลงมาข้างล่างเนี่ย ป้าก็เลยเรียกว่า x ขายาว แค่นั้นเอง จริงๆมันก็เป็น x นั่นแหละค่ะ แค่ x ข้ามลงมาหลักข้างล่าง แล้วก็ x ไป คือมันขึ้นกับลักษณะที่เราถักนะ ถ้าเราไม่ x เราพันหัวเข็มปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น F แล้วค่ะ ถ้าเราพันหัวเข็มเมื่อไหร่ แล้วเราปล่อยออกทีละ2ห่วง2ครั้ง แล้วก็ได้หลักยาวๆเงี้ย มันก็กลายเป็น F แล้วมันก็ไม่ใช่ X แล้วนะคะ ก็แล้วแต่ลักษณะ การเกี่ยวไหม การเกี่ยวไหม แล้วก็การปล่อยไหมออกจากเข็ม การดึงไหมออกจากเข็มอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราควักทีเดียวดึงทีเดียว ยังไงก็เป็น x นะคะ ป้าก็จะ x อย่างนี้ไปจนรอบเลยค่ะ ลายมันก็จะมีแค่นี้นะ จบแล้วค่ะ <laughs> ลายนี้ง่ายมาก จบแล้ว ง่ายแล้วก็สวยจริงๆแล้วอ่ะ โครเชต์มันไม่จำเป็นต้องถักลายยากๆนะคะ เอาลายง่ายๆแล้วเราเล่นสีสวยๆอ่ะ มันก็จะสวยเองค่ะ ก็ถักมาจนครบรอบแล้วนะคะ ก็แทงลงตรงนี้เหมือนเดิมนะ x ขายาวก่อน จบแถว จบแถวเสร็จก็แทงลงตรง x แรกเลยค่ะ x แรกที่เราขึ้นต้นนี่แหละ แทงลงไปแล้วเราก็เปลี่ยนสีเอาสีเขียวขึ้นมาค่ะ คราวนี้ สีก้อนอิฐเอาขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ มันก็จะกลับไปเหมือนกับแถวแรกนะคะเหมือนกับแถวนี้เลย แถวที่เราขึ้นต้นเลย 3F แล้วก็ ข้ามหลักหนึ่งโซ่1นี่นะคะ โซ่3ก็แทนด้วยโซ่3นี้แทน 1F ไปแล้วนะคะแล้วก็ อีก 2F บนหลัก โซ่1นี่ โซ่1เสร็จแล้วก็ข้ามหลักขายาวมาลงหลักถัดไปอย่างนี้ค่ะ มันก็จะกลับไปเหมือนกับแถวแรกก็ทำ 3F โซ่1ข้าม1หลักอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะก็จะเหมือนเดิมเลยนะ พอเสร็จแถวนี้แถวต่อไปก็จะเหมือนแถวนี้ค่ะก็คือจบลายแล้วลายมีเท่านี้ทีนี้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเวลาถักนะคะ ก่อนจะขึ้นลายเราก็ดูก่อนว่าลายที่เราจะถักน่ะ มันลายละลายหนึ่งมันกี่หลักอย่างลายนี้ก็จะเป็น4หลักนะคะวิธีดูลายก็คือพอมันจบแล้วมาขึ้นแบบเดิมซ้ำๆเนี่ยมันก็คือ1ลายอย่างอันนี้เนี่ย โซ่F3 1 2 3 F3 โซ่1ข้าม1หลักแล้วก็กลับมา F3 อีกพอมันกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยก็คือจบ1ลายแค่ตรงโซ่ใช่ไหมคะก็คือ1 2 3 4ก็คือมี4หลักจบ1ลายมี4หลักจบ1ลายเวลาเราทำก้นมัน เราก็ทำให้มันหารด้วย4ลงตัวค่ะ อย่าง100อย่างเงี้ย ถ้าสมมตินับรอบแล้วได้100หลักอย่างเงี้ยหารด้วย4ก็ลงตัวใช่ไหมคะก็จะได้25อย่างนี้เป็นต้นค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะ แต่ถ้าเราทำแล้วมัน ไม่ลงตัวก็มีวิธีแก้ก็คือเฉลี่ยแบบที่ป้าบอกอะค่ะ เฉลี่ยไปลงตรงมุมมุมละหลักมุมละหลักให้มันพอดี ก็จะมีวิธีแก้แต่ถ้าเรา รู้ ลายที่เราจะทำ นับลายที่เราจะทำแล้ว ขึ้นต้นให้มันพอดีเลยมันก็จะชัวร์กว่าค่ะ ตอนนี้ก็คือลายก็จะเหมือนเดิมแล้วค่ะก็ F3 โซ่1 F3 โซ่1อย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆจนรอบเลย พอเสร็จแล้วมันก็จะได้ลายเหมือนก้อนอิฐซึ่งป้าทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะที่ป้าทำชิ้นเล็กๆเนี่ยก็เพื่อเอาไว้สอนเฉยๆมันจะได้จบรอบเร็วนะคะแต่ทีนี้ตัวที่ทำกระเป๋าสำเร็จเนี่ย ป้าทำมาเรียบร้อยแล้วนะก็จะได้ประมาณนี้ นี่นะคะก็คือก้นของ คลิปเมื่อกี้นี่แหละก้นที่เป็นสี่เหลี่ยมเกือบจัตุรัสนะคะ แล้วก็มาถักลายอิฐมันก็จะเหมือนก้อนอิฐเนี่ย ลายข้างในสวยมากนะคะถ้า พลิกข้างในออกมา เนี่ยพลิกออกมาแทนก็ได้นะเนี่ย <laughs> ลายข้างในสวยกว่าข้างนอก เสร็จ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถักขอบเหมือนเดิมค่ะก็ขึ้น ดึงควักขึ้นมาแล้วก็ F ไปจนรอบค่ะ ก็ F ไปง่ายๆขอบกระเป๋าของเราเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ใบนี้ป้าจะทำขอบสองข้างสูงๆกว่า นี่นะคะ ป้าจะทำขอบตรงนี้แหลมๆขึ้นมาอย่างนี้ แหลมๆแล้วก็ทำเอาไว้คล้องแขนเฉยๆเพราะว่านี้มันเป็นกระเป๋าแบบถ้าเอามาสะพายมันจะเป็นมันอ้วนเกินไปอะค่ะมันอ้วนเกินไปที่จะสะพายมันควรจะเป็นกระเป๋าหิ้ว <laughs> ก็เลยจะทำแบบหิ้วนะคะ ทำแบบถือเป็นคล้องแขนไป สำหรับเผื่อบางทีพก ไหมพรมไปติดไปได้ก้อนหนึ่งเนี่ยใส่ไปได้อยู่ ก้อนหนึ่งเผื่อเวลาไปไหน <laughs> เต็มเลย <laughs> ต้องเอาก้อนน้อยๆต้องม้วนแน่นๆกว่าเก่า <laughs> ก้อนน้อยๆพอได้พกไปอยู่ ป้าถักมาครบ1รอบแล้วนะคะตอนจบก็จบที่ X แรกที่เราขึ้นต้นเนี่ยค่ะ จบลงไปดึง ลอดขึ้นมาเลยแล้วก็ขึ้นโซ่1แล้วก็ลง หลักเดิมไปก่อนแล้วก็ X ไปอีกจะเอากี่รอบก็ X ไปเลยนะคะป้าก็จะ X ไปอีกรอบค่ะ X ก็คือคอทอเนี่ยนะคะ X หรือคอทอนี่แหละ ป้าก็จะคอทอไปอีกรอบหนึ่งตอนทำวิดีโอแรกๆอ่ะป้าใช้คอทอ ใช้พอหนึ่งคออะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่าป้าทำไมใช้คำว่าคอทอพอหนึ่งคอหนูไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้แหละ ก็เลยป้าก็เลยค่อยๆปรับคำพูดปรับอะไรไปตามที่มีคนมาคอมเมนต์บอกค่ะป้าก็ปรับตามเขาบอกนี่แหละเพราะว่าเขาเป็นคนดูเนาะเขาต้องการแบบไหนป้าก็โอเคไปตามนั้นก็ค่อยๆปรับเพราะว่าป้าก็ไม่เคยสอนคนมาก่อนเนาะ พอมานั่ง สอนเขาบอก อะไรป้าก็พยายามปรับไป